สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ยังมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ และมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นมีดบ้องนะคะ หรือว่าจะเป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์ทั่วไป หรือว่าจะเป็นมีดการเกษตรนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็มีมากันทั้งหมด 9 เล่มกันเลยทีเดียวนะคะ จะเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงได้สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่างานชุดนี้เป็นงานเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้มาพร้อมฝัก PVC ทุกเล่มด้วยนะคะสำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ เป็นมีดบ้องบาลังค่ะ ที่พี่ๆหลายท่านนะคะ อาจจะพลาดในส่วนของคลิปก่อนๆกันไปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเช็คแสงนิดนึงว่าพอดีไม่ได้เอาสปอตไลท์มาด้วยนะคะ ก็สำหรับงานเล่มที่ 1 ตรงนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะสำหรับด้ามบ้องตรงนี้นะคะ ไม่มีการออกกันเชื่อมนะคะ หรือว่าสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ค่ะ จะได้ส่งในส่วนของรายละเอียดของงานให้ดู หรือว่าเป็นรูปภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดหรือว่าอาจจะเบลอนะคะ แสงไม่ค่อยมีต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะสำหรับงานเล่มแรกตรงนี้ค่ะ แบ่งปันที่ราคา 900 บาทถ้วนค่ะ มาพร้อมฝัก PVC และมาพร้อมฝัก PVC บริการส่งฟรีนะคะ ไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นสำหรับ พื้นที่ห่างไกลนะคะสำหรับการขนส่งนั่นเองค่ะ ตรงนี้ทางร้านเราส่งให้ฟรีกันเลยทีเดียว แต่จะมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางค่ะ ที่เรียกเก็บเงินปลายทางต้องบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ เพราะว่าเป็นค่าบริการการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย แต่ทางร้านเรายังบริการส่งให้ฟรีอยู่นะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 12.9 นิ้ว สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 4.6 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 900 บาทพร้อมฝัก PVC ด้วยเช่นกันค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบจับจองกันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 064-989-2265 นั่นเองค่ะ เพราะว่า 1 คลิปจะมีกันเพียงแค่ 1 เล่มนะคะ ไม่มีสต็อกแบบเยอะๆเพิ่มๆอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหมดแล้วหรือว่าปิดไปแล้วก็ต้องรองานชุดใหม่เท่านั้นค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะ งานชุดนี้เป็นเหล็กรางรถไฟทั้งหมดนะคะ สำหรับงานเล่มที่ 3 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 13.2 นิ้ว สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรา แบ่งปันที่ราคา 900 บาทถ้วนพร้อมฝัก PVC ค่ะ เป็นมีดทรงบาลังนะคะ ตรงนี้เห็นชัดๆกันเลยนะคะสนอกสนใจงานเล่มไหนรีบจับจองกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับมีดบาลังของเราวันนี้มากัน 4 เล่มนะคะสนอกสนใจงานเล่มไหนต้องรีบๆเลยนะคะสำหรับ PPFC ที่พลาดในส่วนของคลิปผ่านๆมาหรือว่าคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ 13.4 นิ้ว สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 5.1 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ อ๋อแบ่งปันนะคะ แบ่งปันที่ราคา 900 บาทพร้อมฝัก PVC นั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเรานะคะ ตรงนี้มีบาลังมาทั้งหมด 4 เล่มค่ะ และก็จะเป็นมีดเพื่อการเกษตรนะคะ เดี๋ยวขยับโต๊ะให้นิดนึง สำหรับมีดเพื่อการเกษตรนะคะ ตรงนี้ก็เล่มที่ 5 ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 12.2 นิ้วสันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.7 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ งานเล่มที่ 5 ของเราตรงนี้ก็ยังคงแบ่งปันที่ราคา 900 บาทพร้อมฝัก PVC นะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับใบที่ 6 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.9 นิ้ว ใบกว้าง 2.9 นิ้วนะคะ และด้าม 4.6 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเราตรงนี้ แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นงานไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะไซส์ก็จะลดไปตามขนาดของราคานะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่ 7 ค่ะ ใบที่ 7 ยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 4.6 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเราแบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนค่ะ มาพร้อมฝัก PVC ทุกเล่มนะคะสำหรับงานชุดนี้มีดบ้องของเราที่พร้อมใช้งานสะดวกสบายและก็ยังพกพาได้ ดีด้วยค่ะ เพราะว่ามีฝัก PVC ให้ไปพร้อมด้วยเช่นกันสำหรับงานเล่มที่ 8 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.7 นิ้ว สันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.6 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้ว แบ่งปันที่ราคา 800 บาทนั่นเองค่ะสำหรับงานเพื่อการเกษตรนะคะ ตรงนี้ก็ ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะคะ ว่าสำหรับงานมีดของเราตรงนี้เนี่ยรับประกันงานมีดทุกเล่มเลยนะคะสำหรับ PPFC ที่สนอกสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 064-989-2265 และยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันค่ะ และงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราค่ะ คืองานเล่มที่ 9 นั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 10.5 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 4.2 นิ้ว เล่มที่ 9 ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 700 บาทพร้อมฝัก PVC นั่นเองค่ะ และงานของเราเนี่ยจะเป็นงานตีร้อนนะคะ และที่สำคัญเราจะตีสันหนาตรงนี้จะ ตรงโคนนี้จะหนานิดนึงแล้วก็จะไล่ปลายบางนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำหนักมีดเนี่ยมันพอดีและก็ยังสามารถใช้งานได้นะ สะดวกสบายนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีขอบคุณนะคะ และก็สวัสดีนะสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยค่ะสำหรับคลิปวันนี้เป็นวันที่ 19 นะคะ มิถุนายนเป็นวันพฤหัสนั่นเองค่ะลืมแจ้งนะ ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเพราะว่ามีพี่ๆ FC บางท่านบอกว่าคลิปนั้นคลิปนี้เพราะว่าจะใส่เสื้อคล้ายๆกันหมดเลยนะ จะไม่แตกต่างกันสำหรับวันนี้คือคลิปของวันที่ 19 มิถุนายนปี 68 นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ